ที่ภูเก็ตนะคะมีการเปิดการแข่งขันกีฬาเชื่อมโยงการท่องเที่ยว Air Sea Land Phuket สองพันยี่สิบห้า Sport and Music Fest ค่ะ ที่บริเวณลานโลมาหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ นายสุรศักดิ์เกิดจันทึกรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายส่งเสริมการกีฬา ได้เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาเพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยว Air Sea Land Phuket สองพันยี่สิบห้า Sport and Music Fest ค่ะ โดยมีนายสมาวิทย์สุพรรณไพรรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยนายธรรมวัฒน์วงษ์เจริญยศ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ต นางรัชดาพรโออิน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ต ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็นักท่องเอ่อขออภัยค่ะนักกีฬามาเข้าร่วมงานค่ะ
สำหรับการแข่งขันกีฬารายการดังกล่าวนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็เล็งเห็นความสำคัญของจังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงศักยภาพนะครับที่จะให้ภูเก็ตนะครับเป็น premium destination ที่มุ่งในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวคุณภาพสูงครับผสมผสานกิจกรรมทางวัฒนธรรม ธรรมชาติ ความบันเทิง และก็กีฬานะครับระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติด้วย นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตโดยตรง ผ่านภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งเรื่องของที่พักการเดินทางอาหาร และก็การบริการครับ และก็ยังเป็นการพัฒนาวงการกีฬาของจังหวัดภูเก็ต ให้มีความหลากหลาย ส่งเสริมให้เยาวชน และก็ประชาชนครับให้มีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ และสามารถที่จะพัฒนากีฬาสู่ความเป็นเลิศ และก็กีฬาอาชีพได้ ซึ่งก็คาดว่านะครับสามารถดึงดูดนักกีฬา นักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศรวมไปถึงต่างประเทศ สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียน และก็ส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นได้อย่างเป็นรูปธรรมอีกด้วยครับ